สวัสดีค่ะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ มูเตทารอต by Muay นะคะ Muay จะมาดูให้กับคุณราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้ หน้าที่การงาน การเงิน ความรักของคุณตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ว้า เลือกไพ่เด็กนี้ให้นะ โอเค หัวข้อแรกนะคะ การงานประจำเดือนกันยายนนี้ของคุณราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะเมื่อดูแบบทั่วไปนะคะ โดย เอ่อ โดยรวมเป็นแนว general reading นะคะ อ่าน อ่านดวงแบบทั่วไปนะคะ ถ้าใครอยากดูเจาะลึกก็เดี๋ยวหมวยจะพูดท้ายคลิปนะคะ ใบแรกค่ะ The Lover นะคะ หน้าที่การงาน Queen of Pentacles ค่ะ หนึ่งเหรียญ ราชินีถือเหรียญ แล้วก็ King of Cups ราชาถือถ้วยค่ะ The Star อัศวินถือไม้เท้า เหมือนจะบอกเลยว่า ในเรื่องของการงานคุณตุลน่ะ ครึ่งปีหลังเนี่ยถือว่าปังมากๆเลยนะ แล้วดวงคุณก็เปิดในทุกๆเรื่องทุกหัวข้อเลย ไม่เชื่อเดี๋ยวเราลองมาเปิด มาเปิดไพ่กันดูนะคะ ในแต่ละหัวข้อ ก็คือว่าในตัวตนของคุณณตอนนี้ค่ะ คุณหลงไหลแล้วก็รักในงานที่ทำณ ณที่ทำอยู่ตรงนี้นะคะ คุณเป็นทั้งราชินีถือเหรียญแล้วก็เป็นทั้งคิงถือถ้วย ก็คือว่าคุณนะคะสามารถเหมือนแบบว่า ผ่านประสบการณ์มาละ รู้ละว่าหน้างานของเราจุดตรงไหนที่เราสามารถถือเงินได้ make money ได้ แล้วก็จุดไหนที่เราสามารถ เอื้อเฟื้อแบ่งปันเพื่อนร่วมงานได้ แล้วก็มี สร้างมิตรภาพเพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะคะ เพราะในตัวตนของคุณเนี่ย เหมือนบอกแล้วนะคะ คุณตุลครึ่งปีหลังของคุณเนี่ยเป็น The Star เลย ก็คือว่าเป็นดาวโดดเด่นเลย ในเรื่องของวง วง วงสังคมที่คุณทำงานอยู่ อาจจะเป็นเหมือนแบบนะสมมตินะคะ องค์กรใหญ่ๆ อาจจะมีหลายแผนกหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแผนกคุณอ่ะ คุณเป็น ดาวเด่นประจำแผนกหรือประจำองค์กรของคุณได้เลยทีเดียวนะคะแล้วก็คุณไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคหรือคำพูดต่างๆนานาไม่ว่าอุปสรรคในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรของคุณนะคะคุณสามารถฟันฝ่าไปได้ด้วย ความแบบทะลุปลุกโปร่งเลยไม่มีปัญหาอะไรที่คุณต้องมาคิดมากข้องใจหนักข้องเอ่อหนัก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 ข้องใจอะไรเออประมาณนั้นแหละอืมแล้วก็ไม่ไม่มีแบบว่าศัตรูเลยนะตรงนี้นะคะอืมมันเป็นเรื่องที่ดีนะแล้วใครๆหลายคนก็อยากไพ่อยากได้ไพ่เหมือนเหมือนของคุณซึ่งคุณเป็นเอ่อ energy ที่ว่า มองทะลุละผ่านอะไรมาเยอะละประมาณนั้นเรามาดูหัวข้อต่อไปนะคะหัวข้อของการเงินว่าการเงินของคุณตุลเนี่ย ประจำเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Magician ค่ะ แล้วก็หกคทา หกเหรียญนะคะ แล้ว แล้วก็เป็นอัศวินถือเหรียญ Judgment นะคะ คุณเก่งอยู่แล้วในเรื่องของหัวข้อที่ผ่านมาก็คือว่าหน้าที่การงานมันก็จะสอดคล้องไปถึงเรื่องของการเงินนะตรงนี้ด้วยนะคะคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง แล้วก็คุณมีวาทศิลป์ไพ่ The Magician ของคุณจะเหมือนของ ราศีกันเลย The Magician เนี่ยมันเป็นไพ่ของตัวแทนของนักมายากลที่สามารถเมจิกสรรสรรสร้างได้ด้วยคำพูดสติปัญญาไหวพริบ สามารถพูดอะไรก็ได้ที่เหมือนแบบว่า make money มาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วคุณน่ะก็ มีความที่เจิดจรัสดูสิคะสามารถทำได้ในทุกๆอย่างนะตอนนี้คุณสามารถ make money ได้ไม่ไม่ใช่แค่ลู่ทางเดียวคุณสามารถ make money ได้ด้วยแล้วก็สามารถเก็บเงินได้เก็บเงินเป็นเก็บเงินอยู่ได้ด้วยแล้วก็รู้จักแบ่งปันได้ด้วยนะคะณตรงนี้มันเกี่ยวข้องกับคนที่ โอเคณตอนนี้มันเกี่ยวข้องกับคนที่มีความอายุน้อยมากอายุน้อยกว่าของคุณนะคะ อายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือว่าคุณเป็นคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้อาจจะมีการ healing การช่วยเหลือกันแล้วก็ support กันให้กำลังใจกันประมาณนี้นะคะแล้วก็ คุณนะคะไม่หวั่นเลยต่อเส้นทางคุณคิดว่าเส้นทางที่ฉันเดินจะสามารถ make money ได้ในความคิดความเฉลียวฉลาดของคุณนะคะ และณตอนนี้เลยก็คือว่ามันเหมือนแบบว่า อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องเจียดเงินไปให้เขาหรือแบ่งปันไปช่วยเหลือหรือ support เขา อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าอย่างที่หมวยเกริ่นไว้ด้วยนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องของความรักกันดีกว่าเนาะ หัวข้อต่อไป หัวข้อสุดท้ายละ ความรักของชาวราศีตุลประจำเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ นี่ไง หมวยสับไพ่นานนะทุกคน เอ่อ เป็นไพ่ที่ขึ้นมาอีกแล้ว ก็คือว่าหกคทา ก็เกี่ยวกับว่าความรักคนที่มีอายุน้อยกว่า อาจจะเป็นไวเวอร์ซ่าในทางกลับกันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ คุณตุลอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าเขาหรือเธอคนนั้น หรือว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณตุลก็เป็นไปได้นะคะ เฮ้โหล สวัสดีค่ะลูก นั่งลงนะคะ น้องดอลล่ามาแล้ว แล้วก็ The Sun ทับไพ่คุณแม่หมดเลย <laughs> นอนผึ่ง นอนผึ่งเต็มเลย มองไม่เห็นไพ่ที่คุณแม่เปิดเลย แล้วก็ Ace of Cups นะคะ หนึ่งถ้วย เจ็ดเหรียญค่ะ ใบสุดท้าย แปดเหรียญค่ะ แปดเหรียญ โอเค ความรักคุณนะคะ คุณก็คุณตุลก็คือว่าหมวยพูดไปแล้วว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ ที่คุณคบอยู่ แล้วก็ความรักตรงนี้ค่ะ คุณแฮปปี้มากเลย เป็น The Sun เป็นโลกทั้งใบของฉัน เป็นความสดใส ความแสงสว่างให้ฉัน ฉันสามารถเติมเต็มและรับพลังงานได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ หมวยบอกแล้วว่าคุณตุลครึ่งปีหลังคุณเอ่อโอเคมากเลย ดีทุกอย่างดีทุกเรื่องเลย แล้วก็ เนี่ยค่ะ มันมันเติมเต็มแล้วใช่ไหม มันถึงขั้นล้นปิ่มละ แล้วก็ตอนนี้นะคะ คุณมีการวางแผนละว่า เงินหลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้ คุณจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก อาจจะเป็นไปได้ว่าการวางแผนการมีอนาคตร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะ นี่ไงคะ การวางแผนการมีอนาคตร่วมกัน แปดเหรียญนี่ก็หมายถึงว่าคุณน่ะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงาน ไม่ไหวติงต่อสิ่งรอบข้างเลย เก็บเงิน แล้วก็เพื่อที่จะสร้างอนาคตกับคนรักของคุณนะคะ โอเค เรามาดูไพ่ Oracle Romance Angel สันทองกันดีกว่า ขอบทองกันดีกว่าว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องของความรักเด้งออกมาแล้ว Trust นะคะ เชื่อใจ ความเชื่อใจ อ่า มีการขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ความรักครั้งเนี้ย แล้วก็ heart to heart conversation อาจจะแยกกันอยู่สักพักนะคะ ช่วงนี้เป็นภาวะโควิดก็เป็นไปได้ หรือไม่ก็เหมือนแบบว่า อาจจะเหมือนแบบว่า ถ้าเราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันแล้วใจมันส่งถึงกัน หมอจะยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเหมือนแบบคุณนั่งนั่งนั่งทำงานเพลินๆ คิดถึงเขาอยู่ เขาอาจจะปึ้งเด้งไลน์มา หรือก็โทรหาคุณ โดยที่คุณประหลาดใจก็เป็นไปได้นะคะ โอเค แล้วก็ make the effort ค่ะ มันเป็นความรักที่สดใสจริงๆ เป็นความรักที่ปลอดภัย บางคนอาจจะแบบว่าวางแผนกันมีเบบีก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ไง อาจจะมีการห่างกันสักพักเกิดขึ้น ไม่ใช่ทะเลาะกันหรือไม่ใช่บาดหมางกันแต่อย่างใดนะคะ อาจจะเป็นเหมือนแบบว่าโควิดนะเนาะ มีมีอยู่ทางเดียว หรือไม่ก็บ้านไกลกัน อาจจะต้องห่างกันอยู่สักพักนะคะ มาดูไพ่ Oracle ชุดต่อไปนะคะ ก็คือว่าคำตอบของนางฟ้า น้องด้านหน้าอยากออกกล้องด้วยก็ไม่เป็นไร มาดูกันนะคะว่าคำตอบของนางฟ้าเกี่ยวกับความรักนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ In the near future นะคะ A year from now ค่ะ You are ready within the next few weeks. Romance ค่ะ หมอจะ รวบรวมให้นะคะ ภายในในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ภายในปีนี้ก็เป็นไปได้ด้วย ภายในปีนี้แหละ ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยแหละ เขาบอกว่าคุณพร้อมแล้วหรือยัง อาจจะมีการวางแผนอย่างที่หมวยบอกนะคะ อาจจะมีการวางแผนมีน้องมีเบบีมีการแต่งงาน การสร้างอนาคตร่วมกัน มันมีไพ่ตรงนี้ปรากฏขึ้นอยู่ แล้วก็ การคิดร่วมกันเนี่ย มันจะเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอน แล้วก็กระบวนการขั้นตอนณตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์ก็เป็นไปได้ ผลมันจะผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นฟีลลิ่งที่เหมือนแบบรักกันมากค่ะ โรแมนติกเลยประมาณนี้ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ลัคนาอะไร ราศีอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณตุลนะคะ ไฟโก้ค่ะ ราศีกัน ราศีมีนนะคะ แล้วก็แอเรสค่ะ ราศีเมษ ราศีอะไร ลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณตุลนะคะ ราศีกัน ราศีมีน แล้วก็ราศีเมษ ตรงหรือไม่ตรงยังไงนะคะ มาคอมเมนต์หมวยบอกหมวยด้วยนะคะ ทุกคอมเมนต์หมวยจะบังคับให้กดเป็นเพื่อน กดติดตามเป็นเพื่อนหมวยนะคะ ณ ตรงนี้ทุกคลิปหมวยบอกได้เลยว่าหมวยดูแบบว่าเป็น general ดูแบบทั่วไปนะคะ โดย โดยรวมแบบทั่วไปย้ำเลยนะคะ ถ้าใครอยากดูลึก ดูเป็นการส่วนตัวและ private จริงๆ ก็แอดไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝากช่องมูเตทาลอตด้วยนะคะ มูเตทาลอต by หมวยค่ะ ช่อง YouTube ของหมวยเอง อย่าดูอย่างเดียวนะ มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มา Subscribe ปักตะไคร้กันเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตก จะมีคนปักตะไคร้เยอะหรือเปล่า มันก็ไม่รู้เนาะ แล้วก็มาคอมเมนต์หมวยกันเยอะๆนะคะ แล้วทุกคอมเมนต์มาหมวยตอบ ตอบทุกคอมเมนต์เลยจริงๆ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะไปบริจาคนะคะ ให้มูลนิธิต่างๆ ณ ตรงนี้หมวยบริจาคให้กับศิริราชเพื่อช่วยโควิดค่ะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งไปซื้อข้าวซื้อขนมให้น้องดอลล่าไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปซื้อสำหรับไพ่พวกนี้มาอีก สองสาม สำรับนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เชื่อใจให้หมวยดูดวง แล้วก็เจาะลึกล้ำเส้นการเป็นส่วนตัว ขอบคุณจริงๆค่ะ ที่ให้ให้ความนับถือแล้วก็ให้ความเชื่อใจนะคะ หมวยทำด้วยความรัก แล้วก็ทำด้วยด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆ ไม่ได้แสวงหาประโยชน์แต่อย่างใด อยากทำจนเหมือนแบบว่าไม่มีแรงจะทำ แก่หนังเหี่ยวหนังย่น แล้วก็จะมาไลฟ์กันตรงนี้เลย ทำตลอดไปเลยค่ะ ไม่มีการว่าหยุดหยุดหรือยังไงนะคะ โอเค ถ้าใคร ตรง มาคอมเมนต์หมวยด้วยนะคะ คุณตุล มาคอมเมนต์ด้วยว่าตรงนะคะ ตรงยังไงช่วยมาบอกด้วยนะคะ โชคดีนะคะ Happy Ending นะคะ บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้ดึกแล้ว ฝันดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ